มีผู้ถามมาอีกว่าขันธ์ 84,000 ขันธ์เนี่ยมาจาก ทุกส่วนของกายทั้งหมดใช่ไหมเจ้าข้า ขันธ์เนี่ยเรามันมีแค่ขันธ์ห้ากันนั่นเนี่ยคือรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เนี่ยมันเป็นขันธ์ห้ามีกายกับใจมีรูปกับนามแค่นั้นแหละ ส่วนมือเนี่ยส่วนไอ้ 84,000 พระธรรมขันธ์มันมาจากเรื่องพระไตรปิฎก มีพระสูตรพระวินัยเนี่ยอย่างละ 21,000 พระธรรมขันธ์มัน 42,000 แล้วก็เป็นพระอภิธรรมปิฎกอีก นะก็อีก 42,000 พระธรรมขันธ์รวมกันแล้วก็เป็น 84,000 พระธรรมขันธ์ที่เขารวบรวมมาแล้วนะ มันไม่ใช่ เราต้องแยกกันภาษาสมมุติเนี่ย แยกส่วนให้เข้าใจกันว่ามันแบ่งแยกกันมาอย่างนี้ กายของเราก็เป็นขันธ์หนึ่งเวทนาก็ขันธ์หนึ่งจิตหนึ่งอ่ะรูปขันธ์กันกายรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์ก็เรียกว่าขันธ์ห้า ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งการยึดมั่นคือรูปขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือเวทนาขันธ์นั้นเป็นที่ตั้ง แห่งการยึดมั่นคือสัญญาขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือสังขาร ขันธ์นั้นเป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นคือวิญญาณรูปูปทานขันโทเวทนู ปทานขันโทสัญญูปทานขันโทสังขารูปทานขันโทวิญญาณูปทานขันโทเนี่ยขันธ์มีแค่ห้าขันธ์แค่นั้นเนี่ย ส่วน 84,000 เนี่ยมันเป็นพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรม ก็แยกให้มันชัดเจนดีกว่าไปพูดปะปนกัน ต้องเข้าใจนะ